สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำไก่ผัดขิงค่ะ เป็นเมนูที่จิ๊บทำกินประจำเลยนะคะทำง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะคะ แต่อร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ขิงนะคะ จิ๊บใช้เป็นขิงแก่นะคะ หั่นเป็นเส้นยาวๆค่ะ จิ๊บใช้ประมาณ 100 กรัมนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดเยอะหน่อยก็ใส่เยอะได้ค่ะ เนื้อไก่นะคะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นอกไก่ค่ะ 350 กรัม เอาหนังออกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆพอดีคำค่ะ เนื้อไก่นี้ใช้เป็นสันในหรือสะโพกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จิ๊บหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วพักไว้ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีเนื้อไก่ เห็ดหูหนูดำ ขิง ต้นหอม หอมใหญ่ พริกแดง และกระเทียมค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จิ๊บใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป 4-5 กลีบค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ จะทุบหรือจะสับเอาก็ได้ค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่เนื้อไก่ 350 กรัม ทีนี้ผัดให้เนื้อไก่สุกประมาณ 80% นะคะ ผัดให้ไก่กับกระเทียมเนี่ยหอมเข้ากันดีเลย ต่อไปใส่เห็ดหูหนูดำนะคะ 100 กรัม ขิงที่เราหั่นเตรียมไว้ 100 กรัม ผัดเห็ดกับขิงสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะ จิ๊บใช้เป็นน้ำซุปนะคะ จิ๊บเอาน้ำครึ่งถ้วยนะคะ ใส่ซุปก้อนไก่ครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟคนให้เข้ากันค่ะ จิ๊บจะใส่ 5 ช้อนนะคะ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำเมนูอื่นค่ะ ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว 1 ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ใส่ลงไปแล้วผัดพอเข้ากันค่ะ ทีนี้ปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนค่ะ และใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ แล้วผัดให้เข้ากันดีค่ะ หอมใหญ่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ต้นหอม 4 ต้น หรือใส่เยอะๆได้เลยนะคะ ต้นหอมถ้าใครชอบ พริกแดงหั่นยาว 4-6 เม็ดค่ะ ผัดให้ต้นหอมสลดนะคะ แล้วชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ผัดขิงของเราค่ะ อย่าผัดนานนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวต้นหอมจะแบบสุกเกินไปแล้วสีจะไม่สวยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟร้อนๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ทำง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไก่ผัดขิงหอมขิงมากๆเลยนะคะ อร่อยทำง่ายมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ